สวัสดีค่ะทุกท่าน เช้าวันอังคารที่ 8 ตุลาค่ะ ฝนฟ้าก็ยังมีอยู่ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังฟื้นฟูหลังน้ำลดค่ะ อันนี้คือเหตุการณ์ของเมื่อบ่าย 5 โมงเย็นที่บ้านสุภาลักษณ์ค่ะ ที่บ้านป่าตึงหลวงปู่ล่า ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพงเชียงใหม่ค่ะ รู้สึกว่าจะแปลกๆอยู่ค่ะ เพราะว่าท้องฟ้าจะเป็นสีฟ้าครามบางส่วน บางส่วนเป็นสีดำเมฆฝน แล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นแสงแดด รู้สึกว่ามันดูแล้วสวยค่ะ แล้วก็มีลมกระโชกมาด้วย นี่คือลักษณะของเหตุการณ์อากาศแปรปรวนค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ sun shower ก็หมายถึงฝนตกแดดออก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ จะเห็นว่ามีแสงแดดด้วย มีลมพัดด้วย และมีฝนตกด้วย ดูแล้วเป็นบรรยากาศที่สวยงามค่ะ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความน่ากลัว เช้าวันนี้ค่ะ คือเช้าวันอังคารที่ 8 ลุงจรก็หลังรับประทานอาหารเช้าดูเหมือนว่าจะเป็นงานรูทีนงานประจำของเราค่ะ เราก็จะมาเช็คอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้า ในขณะที่คนอื่นกำลังฟื้นฟูทำความสะอาดหลังน้ำลด สุภลักษณ์และลุงจรก็ต่อสู้กับการที่หญ้าขึ้นจนท่วมแล้วค่ะ ต้องตัดค่ะ วันนี้ลุงเหลิมก็ไม่มาทำงานค่ะ แกไม่สบายค่ะ เมื่อเช้านี้เจอแก แกบอกว่าแกไปโรงพยาบาลมา อันนี้ก็คือลุงจรก็ต้องลงมือปฏิบัติเองค่ะ ซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือเอง สุภลักษณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นลูกมือ ช่วยหยิบจับเครื่องไม้เครื่องมือ เนี่ยค่ะ ชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ พยายามทำให้มีคุณชีวิตมีคุณภาพที่ชีวิตมีคุณค่าค่ะ สุภลักษณ์ก็ภูมิใจในตัวเองและภูมิใจในตัวลุงจรด้วยค่ะ ที่เราอายุขนาดนี้ 68 ปี สุภาลักษณ์ลุงจร 77 ปี เราก็ยังสามารถที่ทำงานได้ด้วยตนเองค่ะ นั่นก็ลุงจรก็ขี่ ATV ไปเพื่อที่เตรียมเอามีดเลื่อยเพื่อที่จะไปตัดทริมกิ่งไม้ตรงนั้นค่ะ ต้นหางนกยูงนะคะ หลังจากที่เขาตัดไปเมื่อเดือนพฤษภาค่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มจะออกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหม่ค่ะ ลุงจรก็เริ่มตัดแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ สุภลักษณ์ก็เก็บกิ่งไม้เข้าไปไว้เตรียมพร้อมที่จะเอาไปทิ้งที่บ่อขยะค่ะ แบง ตัดลงมาแล้วค่ะ อุปกรณ์พร้อมค่ะ รถ ATV กับรถพ่วงค่ะ เรามีความสุขกับการทำงานค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ อายุขนาดนี้ใครจะทำได้ ก็มีสุภลักษณ์กับลุงจร อายุ 77 ปีลุงจร สุภลักษณ์อายุ 68 ปี ใครจะเชื่อ ก็ดูเอาเถอะค่ะ อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอ ก็สามารถที่จะบ่งบอกได้เลยว่า เราสนุกกับการทำงานร่วมกันเสมอค่ะ ก็มาถึงตรงนี้สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอไว้เป็นเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในแต่ละวันนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ก็ขอให้ท่านปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะ ทั้งน้ำท่วมทั้งทุกอย่างค่ะ และก็ขอให้คุณพระคุ้มครองค่ะ มีอายุยืนยาวค่ะ สวัสดีค่ะ